อ่า เจ้าถิ่นครับขาเข้าหมายพี่เอกพี่เอก เดี๋ยวเราจะใช้รถสองคันนี้ครับล้อคันหนึ่ง แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ดูแล้วเราจะนั่งสามล้อไปสิพี่ เราต้องนั่งสามล้อไปแล้ว นี่ไง วันนี้ก็ไปกันได้ผมเมียกันนะไปกันได้
ผมอยู่ถึงร้อนอ่ะ มันติดกระเป๋า เพราะว่า ออก
ราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวก นี่ไงพี่ เท่ดินี่เป็นไงครับ อันนี้ถุงใส่เหยื่อรุ่นใหม่ครับ
สั่งซื้อได้นะคะรุ่นนี้
กล่องเหยื่อสั่งซื้อได้ครับ
ไม่ต้องสั่ง
ขายเป็นแพ็คครับ
หาหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป
ใช่ครับ
นี่นี่ดูดู
ขายเป็นแพ็คมาแล้วครับ
นะคะสนใจสั่งซื้อได้นะคะ
ได้
กระเป๋าจากเซนเซอร์
แบบ
อ่ะ
แบบนี้
นี้ก็เลิกเลิกใช้แล้ว
เอาเลิกใช้แล้วครับ
เลิกใช้ค่ะหลักใช้แบบนี้ค่ะ
ใช้แบบนี้ครับ เลิกใช้ รักเกนโฟสั่งซื้อเหยื่ออาร์มันโดครับ
อ่านไม่ได้เลย
เอาพาดเหรอพี่เอาไปพาดข้ามเหรอ
งั้นพี่ก็โดนไล่เอาทางหมดแล้ว
เหรอ โอ้ เขาเตรียมเตรียมพร้อมครับกับไม้ไผ่เวลาเดินเดินข้ามห้วยครับ โอ้นี้อันนี้คือรัดกุมมากอ่ะ
ไม่ ไม่ที่จริงเขาให้เรานั่งไปเนี่ยแต่พอรัดไปก็นั่งได้ตั้งแต่โน่นอ่ะ
อ๋อ
ท้ายเลยไงตั้งห้อยขาไปหรือจะนั่งค่อมไปก็ได้แล้วแต่
รัดรัดกุมมากรัดกุมมาก นี่อันนี้บ้านพี่เอกก็จะขายพวก
อ้าวแล้วทำไมต้องเอาซาเล้งไปอ่ะ
เอ่อ โซห่วย
รถยนต์ไม่ชอบ
มีลูกชิ้นมีอะไรด้วยครับ
เข้ายังไง
อยู่ถ้านานาคนไหนสนใจครับรู้จักพี่เอกหน้าวัดอเนกขำมาราม
วัดเนกวัดเนกขัมมาราม
ไงวัดเนกขำมารามเฮ้ยมันจบป สี่ สามปีด้วยเรียนรอครูครูสวยไงที่อ่านไม่ออกอีกกู
พูดได้แต่ภาษาอังกฤษ
ครูสวย
ไป
พูดแต่ภาษาอังกฤษ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไป โอ้ย เดี๋ยวพี่ปากัดตก
ไม่โดนเนี่ย
ไม่โดนเราเราดึงอยู่
ถ้าอย่างนั้นตอนเย็นตอนเย็นมาน่าจะมาด้วยเนาะ เย็นเย็นอ่ะ เย็นเย็นมาซ้ำอ่ะ
อยู่แล้วครับหนึ่งตัวครับตัวนี้ กัด C Z ครับ สีอยู่ซ้ำอยู่สองสามที่ครับตัวนี้ C Z สีชมพูครับ น้ำยูนยวบมาเลย C Z สีชมพูครับ สุดยอดครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ
ว่า อ่า อ่า
อุ้ยโอ้โห ปลากินแล้ว ปลากินแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
กินตรงนี้โอ้โห
ปลากระสูบ
กระตูกไหมครับ
นี่
เนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยแล้วเองก็ผมว่ามากันแล้วเองแล้วก็โดนกระสูบ
อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรกลับนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กระสูบครับ เห็นทันปะ
แม่งแดกอมนี่ โอ้โหฮาเลยพิษคิว
เห็นทันปะ
เห็นว่าปลากัดแต่ว่าไม่เห็นต้องช็อตกัดหรอก
เนี่ย
เออ
โอ้โหกระสูบครับผิดคิว อาร์มันโด้ C Z ครับ
กระสูบก็กินไปแล้วเนี่ย
ยอดครับถ่ายรูปกันครับ มันเข้ามายังไงวะ
มันมีอยู่แล้ว
เหรอ โดนหรือเปล่าวะ โดนไหมเล่าโอ้โห ไอช่อนครับ
โอ้โห
ลงคอครับ
เสียงน้ำชัดเจน
สุดยอด C Z ครับปล่อย ไม่ปล่อยลึกปลาหายาก <laughs> ปล่อยปล่อยส่งกันแบบว่าส่งกันแบบว่าหมดตะพีตะปูนส่งเลยครับตอนนี้ ลองสวนดำเนินครับสุดยอดจริงๆ C Z สีชมพูครับ
โอ้ยอม
ถ่ายทำไมอ่ะ
ก็ถ่ายเธอโดดไง
โอ้เดี๋ยวกูลื่นล้มไปที่ผาย ที่ผายแล้วกูนี่เกือบไม่พ้นเจ๋งว่ะโลกว่ะใช้อะไรตีอ่ะ
กบยาง
ดำน้ำปะ กระสง ไอ้ที่ปักก็เหยียกกระเด็นน่ะ เหรอ
โดนไหม
โดนโดนโดน โอ้ยปล่อยไม่โดน ไม่ปล่อยเหรอ
โดนแก้วโอ้โห ทำหน้าทำตาเลยพี่น้องเดินมาไม่ถึงเลย โอ้โหสายไฟไม่สุดเลย
ไซป๊อกครับ ซีแซดสีน้ำเงินครับ สุดยอด เยี่ยม ถ่ายรูปกันครับ ไอ้สมเยอะ เยอะว่ะ ไอ้สมเยอะ
อะไรอ่ะ
นั่น เห็นปะ
เห็น
อาร์มันโด้ C Z ครับ สีน้ำเงิน ถ่ายรูปครับ โอ้โห เลิกเลิกไม่พ้นไม่บอก ให้กระโดดตามตามผมเนี้ยแล้วก็ตีร่องลึกแล้วให้ให้ ขึ้นอยู่ไม่จริงก็เก่งโอเค กะเอาแล้วส่วนนี้ ไหนครับ ซี แซด เห็นขึ้นอยู่ตีตื้ออยู่สี่ห้าไม้ครับ หลุดไปแล้วครับ ซี แซด สีเงินครับ ซี แซด สีน้ำเงินครับ สุดยอด ถ่ายรูปครับ นี่นี่นี่มีตัวมีตัวเออวิ่งแล้ว นี่ไงมีตัว
ตกใจ
วัดกันเลยโอ้โหออกแล้วกระเด็นโอ้โห วัด วัดฝั่งนี้กระเด็นลงฝั่งนี้ครับ
ไปกันในระหว่างนี้นะ
ซีแซครับ โอเคครับสุดยอด